สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมาแล่งกับ BANGKOKLAW นะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับติวเตอร์กัตในส่วนของ episode ที่ สิบหก นะครับ ซึ่งวันนี้ติวเตอร์นำเอาหลักกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับบทบรรณาธิการมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอาญา นะครับ ซึ่งหลักกฎหมายในวันนี้ครับ เป็นความผิดในหมวดที่เกี่ยวข้องกับเงินตราฮะ อยู่ในส่วนของมาตราหนึ่งอยู่ในส่วนของมาตราสองสี่ศูนย์ถึงมาตราสองสี่เก้า นะครับ ซึ่งมาตราสองสี่ศูนย์ถึงมาตราสองสี่เก้านะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของหมวดเงินตราเลย ไม่ว่าจะเป็นการปลอมเงินตรา แปลงเงินตรา มีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอมนะครับ ใช้เงินตราปลอมนะครับ ซึ่งหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเราในวันนี้ คือสามหัวข้อด้วยกันนะครับ ก็คือในเรื่องแรกครับ การปลอมเงินตราอยู่ที่มาตราสองสี่ศูนย์ เรื่องที่สองครับ คือในเรื่องของการมีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอม อยู่ในส่วนของมาตราสองสี่สี่ และในส่วนของความผิดสุดท้าย คือความผิดฐานนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอม อยู่ในส่วนของมาตราสองสี่ห้า เอาในส่วนแรกครับ มาตราสองสี่ศูนย์นะครับ การปลอมเงินตรานะครับ การปลอมเงินตรานะครับ องค์ประกอบมีไม่ยากฮะก็คือเป็นการทำปลอมขึ้นซึ่งเงินตราซึ่งรัฐบาลออกใช้ให้ ทำเงินตราปลอมขึ้นมานะครับ ก็คือทำธนบัตรปลอมนั่นแหละนะครับ ปลอมเงินขึ้นมา แบงค์ปลอม แบงค์พันปลอมเนี่ยกำลังระบาดใช่ไหมเนี่ยปลอมเงินขึ้นมานี่อย่างนี้เราเรียกว่าผิดฐานปลอมเงินตราตามมาตราสองสี่ศูนย์ นะครับ ทีนี้เมื่อผิดฐานปลอมเงินตราตามมาตราสองสี่ศูนย์ เรามาดูอีกฐานความผิดหนึ่งนะครับ ก็คือความผิดฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอมตามมาตราสองสี่สี่ องค์ประกอบของมันเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับต้องมีการกระทำคือมีไว้เพื่อนำออกใช้ฮะ นี่มีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งสิ่งใดๆอันตนได้มาโดยรู้ว่าเป็นของปลอมตามมาตราสองสี่ศูนย์ นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอมเนี่ยนะครับหากคุณนะครับได้เงินตราปลอมมาแล้วนะครับโดยรู้ว่าเป็นของปลอม เช่นอะไรเช่นคุณเป็นคนปลอมเงินตราขึ้นมาใช่ไหม ปลอมเงินตราขึ้นมาแล้วจะนำเงินตรานั้นนะครับไปใช้ซื้อขายสินค้านะครับหรือจะนำเงินตรานั้นไปฉ้อโกงบุคคลอื่น นะครับกรณีแบบนี้เท่ากับว่าอะไรครับตอนที่คุณทำปลอมขึ้นมาก็ถือว่าคุณเนี่ยได้เงินตรามาโดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอม ใช่ไหมเมื่อได้เงินตรามาโดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอมแล้วก็มีเงินตรานั้นไว้เนี่ยเพื่อจะนำออกใช้อย่างนี้เนี่ยมันจะผิดตามมาตราสองสี่สี่ด้วยฮะ นี่ทีนี้ทีนี้หากเป็นเรื่องของการปลอมเงินตราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมักจะมาคู่กับสองสี่สี่มีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอม นะครับทีนี้ท่านถามต่อว่าแล้วฐานนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอมล่ะตามมาตราสองสี่ห้าล่ะนะครับเป็นยังไงนะครับทีนี้เรามาดูองค์ประกอบก่อน มาตราสองสี่ห้าเนี่ยนะฮะ มันจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือ มันต้องเป็นกรณีที่ตอนได้เงินนั้นมาเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าเป็นของปลอมครับ นี่คือข้อสำคัญนะฮะ ตอนที่คุณได้เงินนั้นมาได้ธนบัตรนั้นมาเนี่ย คุณไม่รู้ฮะว่าเงินเนี้ยมันเป็นของปลอม แต่ต่อมาเนี่ยนะฮะ คุณรู้แล้วนะคุณรู้แล้วว่าเงินที่คุณได้มาเนี่ยมันเป็นแบงค์ปลอม แต่ยังขืนนำออกใช้นี่ฮะ กรณีนี้ถึงจะผิดฐาน นำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอม นะครับตามมาตราสองสี่ห้า เพราะฉะนั้น ผมย้อนกลับไปนิดนึงว่า ถ้าหากทำเงินตราปลอมขึ้นมาแล้วผิดตามมาตราสองสี่ศูนย์แล้ว เก็บไว้เพื่อจะนำไปฉ้อโกงผู้เสียหาย ถือว่าผิดฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้อีกบทหนึ่งด้วยตามมาตราสองสี่สี่ เพราะว่าอะไรเพราะวินาทีที่คุณทำปลอมขึ้นก็ถือว่าคุณได้มาซึ่งของปลอมแล้ว ใช่ไหมพอได้มาซึ่งของปลอมแล้วก็มีของปลอมไว้มีแบงค์ปลอมไว้เพื่อจะนำออกใช้ นะอย่างนี้ผิดสองสี่สี่ ถามต่อว่าถ้าในขณะที่คุณใช้เงินดังกล่าว เพื่อไปฉ้อโกงผู้เสียหายหรือเพื่อจะไปลักทรัพย์ผู้เสียหายอะไรก็แล้วแต่ฐานความผิดนะฮะ จะผิดฐานนำออกใช้ตามมาตราสองสี่ห้าด้วยหรือไม่ ไม่ผิดฮะ เพราะว่าอะไร เพราะความผิดฐานนำออกใช้มันจะต้องเข้ารักเข้าลักษณะพิเศษเฉพาะคือตอนที่คุณได้ของปลอมมาคุณไม่รู้ว่ามันเป็นของปลอม แต่เมื่อคุณเนี่ยนะ เป็นคนทำปลอมขึ้น นั่นเท่ากับว่าอะไรนั่นเท่ากับว่าตอนที่คุณได้มาเนี่ยคุณรู้อยู่แล้ว เมื่อคุณรู้อยู่แล้วมันจึงไม่เข้าสองสี่ห้านั่นเอง นะครับโอเคไหมทีนี้จึงเป็นที่มา สำหรับการเปรียบเทียบความแตกต่างครับ ความแตกต่างระหว่างฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้ตามมาตราสองสี่สี่ และฐานนำออกใช้เงินตราปลอมตามมาตราสองสี่ห้า จุดแตกต่างจุดตัดของมันว่าจะเป็นความผิดฐานใดอยู่ตรงไหน ง่ายนิดเดียวฮะดูตอนได้เงินปลอมมา ดูตอนได้แบงค์ปลอมมา ว่าตอนที่คุณได้มาเนี่ย คุณรู้ไหมว่ามันเป็นของปลอม ถ้าตอนได้มา คุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นของปลอม ผิดฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้ตามมาตราสองสี่สี่ นะครับ แต่ถ้าหากว่าตอนที่คุณได้มาเนี่ย คุณไม่รู้ครับ คุณไม่รู้ว่ามันเป็นของปลอม จะไปเข้ามาตราสองสี่ห้า ซึ่งถ้าหากว่าต่อมาคุณรู้แล้วยังขัดขืนนำเอาเงินปลอมเนี่ยไปใช้ ก็จะผิดฐานนำออกใช้ตามมาตรา สองสี่ห้านั่นเอง นะ ซึ่งฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้นะครับกับฐานนำออกใช้ตามมาตราสองสี่ห้าจุดตัดมันให้ดูขณะที่ได้ธนบัตรปลอมมานั่นเองฮะ โอเคนะ ทีนี้ ลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับ วันที่ยี่สิบหกเมษายนหกแปดนะครับ ไอตัวใน A เนี่ยนะฮะใน A เนี่ย เขาทำแบงค์ปลอมขึ้นมานะครับทำแบงค์แบงค์พันปลอมขึ้นมาหนึ่งฉบับนะฮะ เพื่ออะไรเพื่อจะนำแบงค์พันนั้นเนี่ยไปกดโอนเงินเข้าธนาคารที่ตู้เติมเงินฮะ ทีนี้พอวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนก็คือวันรุ่งขึ้นเขาก็ได้เอาเงินปลอมนั้นเนี่ยนะครับไปกด ที่ตู้เติมเงินนะครับเพื่ออะไรเพื่อโอนเข้าธนาคารของตัวเองนะครับเช่นอะไรเช่นตัวอย่างตู้บุญเติมอ่ะนะฮะตู้บุญเติมก็คือเอาเงินสดนะครับใส่เข้าไป เพื่อจะอะไรครับเพื่อจะโอนเข้าธนาคารของตัวเองหรือที่ตัวเองมีชื่อรับเงินอยู่ ถามว่าการกระทำของนาย เอ เนี่ยผิดอะไรนะครับเอาแค่ความผิดที่เกี่ยวข้องกับเงินตรา นะ ความผิดที่เกี่ยวข้องกับเงินตราในช็อตแรกครับท่านเอาช็อตแรกก่อนเลยฮะ ช็อตวันที่ยี่สิบหกเมษายนหกแปด ในขณะที่มันทำแบงค์ปลอมขึ้น ขณะที่มันทำแบงค์ปลอมขึ้นถือว่าอะไรครับเป็นการทำปลอมขึ้นซึ่งอะไรซึ่งธนบัตร ใช่ไหมซึ่งรัฐบาลออกใช้ให้ ผิดตามมาตราสองสี่ศูนย์ฮะ เพราะฉะนั้นความผิดแรกก็คือความผิดฐานปลอมเงินตราตามมาตราสองสี่ศูนย์ ทีนี้ ช็อตต่อมาครับเขาผลิตแบงค์ปลอมขึ้นทำปลอมขึ้นเนี่ยนะฮะ ทำปลอมขึ้นเพื่ออะไรครับ เพื่อวันรุ่งขึ้น จะนำไปกด ที่ตู้เติมเงินเพื่อโอนเข้าบัญชีธนาคารของตัวเอง เพราะฉะนั้นจึงต้องถือว่าอะไรครับจึงต้องถือว่ามีไว้เพื่อนำออกใช้ ใช่ไหมมีไว้เพื่อนำออกใช้ ตามมาตราสองสี่สี่ โดยได้มาโดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอมเพราะว่ามันเป็นคนทำปลอมขึ้นเอง เพราะฉะนั้นการกระทำของนาย A เนี่ยนะครับจึงเป็นความผิดตามมาตราสองสี่ศูนย์และมาตราสองสี่สี่เกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับเงินตรานะฮะส่วนไอ้ที่ไปเอาเงินไปกดเงินจากตู้แล้วโอนเข้าธนาคารตัวเองเป็นความผิดฐานลักทรัพย์อีกบทหนึ่งด้วย นะครับซึ่งความผิดฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้ ท่านสังเกตสิ เพียงแค่มีธนบัตรปลอมไว้เฉยๆ โดยมีเจตนาพิเศษเพื่อจะนำไปใช้ ย่อมเป็นความผิดสำเร็จทันทีตั้งแต่มีไว้เพื่อนำออกใช้นะฮะ ไม่ใช่มีความผิดสำเร็จ ในขณะที่เราใช้ธนบัตรปลอม เพราะฉะนั้นฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้เนี่ยเป็นความผิดสำเร็จทันที หากเราไปกดที่ตู้เติมเงินแล้วโอนเข้าธนาคารอันเป็นการลักทรัพย์เนี่ยนะฮะ ก็ต้องถือว่าผิดฐานลักทรัพย์อีกบทหนึ่งด้วยเป็นการกระทำ หลายกรรมต่างกัน นะฮะตรงนี้ก็ฝากไว้นะทีนี้ตัวอย่างเนี่ย เรายังไม่จบ ตัวอย่างเนี่ยมันมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือใน B ด้วย ใน B เนี่ยนะฮะ โดนใน A เนี่ยโทรตามมาสมมุติโดนใน A โทรตามมาบอกเพื่อน ผมกดตู้ไม่เป็นอ่ะ <laughs> มันต้องกดยังไงอ่ะ กดเท่าไหร่แบงค์ตู้มันก็ไม่รับแบงค์ผมอ่ะ B ก็เลยรีบมาครับรีบมาที่เกิดเหตุ A ก็เลยเล่าให้ฟังว่าแบงค์ผมอ่ะ ผมอ่ะ ทำปลอมขึ้นนะผมมาทำปลอมขึ้น เนี่ยเดี๋ยวผมจะโอนเงินเนี่ยกดตู้แล้วกดโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผมแล้วก็เดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่งนี่ B ก็ว้าวทราบเลยตาลุกวาวฮะ B ก็เลยทำไง ช่วยกดตู้เติมเงินนั้นนะครับช่วยใน A กดแล้วก็อะไรฮะ แล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารของใน A โดยที่ตัวใน B เนี่ยนะฮะเขารู้อยู่แล้วว่าธนบัตรที่ A ใช้เนี่ยเป็นของปลอมเพราะว่าอะไรเพราะว่า A เนี่ยชิงเหล้าก่อนเลยบอกเพื่อนอันนี้ถ้าเป็นแบงค์ปลอมที่ผมทำขึ้นนี่เท่ากับว่าตอนที่ได้มาเนี่ยนะฮะ เขารู้อยู่แล้วไหม รู้อยู่แล้ว ใช่ไหมครับตอนที่ได้มาคือรู้อยู่แล้วแต่ทีนี้ มันจะผิดตามมาตราสองสี่ห้าไหมเออ ผิดตามมาตราสองสี่ห้าไหมฮะ ไม่ผิดเพราะว่าอะไรการที่ตัวใน B เขาช่วยใน A กดตู้โอนเงิน โดยการที่เอาแบงค์ปลอมใส่เข้าไปในตู้เติมเงิน เพื่อเติมเงินเข้าไปแล้วโอนต่อไปยังบัญชีของธนาคารของนาย A อันเป็นการใช้ เงินตราปลอมนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอมดังกล่าวเนี่ย ความผิดฐานนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอมดังกล่าวนั้น มันจะต้องมีลักษณะพิเศษคือตอนได้มาเนี่ยไม่รู้ ว่าเป็นแบงค์ปลอม ต่อมาถึงมารู้ว่าเป็นแบงค์ปลอมแล้วนำออกใช้จึงจะผิดสองสี่ห้า เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ไม่ผิดสองสี่ห้าฐานนำออกใช้คือมันรู้อยู่แล้วว่าเป็นแบงค์ปลอมครับ แล้วทีนี้มันจะผิดสองสี่สี่ไหมมีไว้เพื่อนำออกใช้ ก็ต้องตอบว่าตัวใน B เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีไว้เพื่อนำออกใช้อะมันนำออกใช้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นสองสี่สี่ก็ไม่ผิดเช่นเดียวกัน นี่นะครับอาจจะไปผิดในฐานอะไรร่วมกันลักทรัพย์นี่ร่วมกันลักทรัพย์สามสามห้าใช่ไหมวงเล็บเจ็ดลักทรัพย์โดยการกระทำตั้งแต่สองคนขึ้นไป นะครับสามสามห้าวงเล็บเจ็ด นะ ทีนี้ทีนี้จบตัวอย่างนะครับพอเข้าใจนะความแตกต่างระหว่าง ความผิดฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอมและความผิดฐานนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอม ทีนี้เรามาดูตัวอย่างฎีกาในบทบรรณาธิการกันครับ ฎีกาที่ หนึ่งศูนย์แปดทับสองห้าหกหก เส้นเรื่องข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้นะฮะ จำเลยเนี่ยนะฮะเขาเอากระดาษมาถ่ายเอกสารนะครับให้เหมือนกับแบงค์ร้อย เพื่ออะไรเพื่อจะเอาแบงค์ร้อยนั้นเนี่ยใส่เข้าไปในตู้เติมเงินบุญเติม พอใส่เข้าไปในตู้เติมเงินบุญเติมเสร็จปุ๊บก็จะได้กดโอนไปยังบัญชีธนาคารของตัวจำเลย ถามว่าจำเลยผิดอะไร เออเอาช็อตแรกก่อนครับนำกระดาษมาถ่ายเอกสารสีให้เหมือนธนบัตรหนึ่งร้อยบาทเท่ากับว่าเป็นการทำปลอมขึ้นซึ่งเงินตราเพื่อให้เป็นธนบัตรซึ่งเป็นรัฐบาลออกใช้ ผิดฐานอะไรผิดฐานปลอมเงินตราตามมาตราสองสี่ศูนย์ นะครับ step ต่อมา เพื่อจะนำไปกดที่ตู้บุญเติม เท่ากับว่าอะไรครับรู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอมแล้วก็มีไว้เพื่อนำออกใช้ ผิดตามมาตราสองสี่สี่อีกบทหนึ่งด้วยในเรื่องนี้ไม่ใช้มาตราสองสี่ห้าฐานนำออกใช้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นกรณีที่ในขณะที่ได้มาเนี่ยมันรู้อยู่แล้วเนื่องจากอะไร เนื่องจากตัวจำเลยเป็นคนทำปลอมขึ้นมานั่นเองจึงไม่เข้าสองสี่ห้า และเมื่อผิดไอตัวสองสี่สี่นะครับฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้ ซึ่งตัวจำเลยเนี่ยเป็นผู้ปลอมเงินตรานั่นเองนะครับก็ให้ลงโทษฐานปลอมเงินตราตามมาตราสองสี่ศูนย์แต่เพียงกระทงเดียว ทั้งนี้ตามมาตราสองสี่แปด นะครับ จบในช็อตแรก ช็อตที่สองครับ ช็อตที่เอาเงินปลอมเนี่ยเสียบเข้าไปในตู้เติมเงินบุญเติม นะครับเพื่อจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของตัวเองแล้วพอโอนสำเร็จนะฮะ เท่ากับว่าอะไรครับ เป็นกรณีที่เอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยทุจริต เป็นความผิดฐาน ลักทรัพย์ ซึ่งความผิดฐานลักทรัพย์กับความผิดฐานปลอมเงินตราและฐานมีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งเงินตราปลอมนั้น ความผิดฐานเกี่ยวกับเงินตรานี้เนี่ยนะฮะมันเป็นความผิดสำเร็จตั้งแต่ที่ตัวจำเลยทำการปลอมเงินขึ้นมา และตั้งแต่มีไว้เพื่อจะนำออกใช้ เป็นความผิดสำเร็จทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นการกระทำต่างกรรมกันกับความผิดฐาน ลักทรัพย์ มันลงโทษสองกรรมนะครับก็คือฐานปลอมเงินตรา นะครับและความผิดฐานลักทรัพย์ตามมาตราสามสามสี่นั่นเอง ซึ่ง ถ้าหากนำฎีกานี้ไปแต่งคลุกเคล้าเป็นข้อสอบใช่ไหม สามสามสี่เนี่ยลักทรัพย์เนี่ยนะครับติวเตอร์เชื่อนะฮะว่า อาจารย์เนี่ยไม่ออกหรอกนะฮะ แต่อาจารย์จะไปออกเหตุฉกรรจ์ครับสามสามห้านะครับอาจจะแต่งให้มีการร่วมกันลักทรัพย์ หรือไปกดตู้บุญเติมในเวลากลางคืนนี่นะถ้าทำสองวงเล็บเลยก็ต้องปรับไปที่สามสามห้าวรรคสองนี่ถ้าข้อสอบเนหรือข้อสอบที่สูงกว่านั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ มาตราหลักสามสามสี่เนี่ยบทธรรมดาเนี่ยมักจะไม่ค่อยออก มักจะไปออกพวกเหตุฉกรรจ์ต่างๆสามสามห้าอย่างนี้นะครับโอเคนะสำหรับฎีกาก็จบลงแล้วนะครับสำหรับรายการในวันนี้ติวเตอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ